มาถึงแล้วครับ ถึงจุดหมายแล้วก่อนจะถึง สี่แยก ไปเชียงแสน เอาแล้วเชียงแสนทำไมมันทั้งเลี้ยวขวาเลี้ยวตรงไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ยผมงงป้ายเหมือนกันนะเนี่ย เอารถลงถึงเวลาละ โอ้บ้านแกได้ที่เหมาะมากเลยตรงนี้ ค่อยลงเด้อลูก โอเค เดี๋ยวผมขอรถลงก่อน อ้าวเอาลงเรียบร้อยแล้วครับ ได้พ่วงแบตนิดนึงน้ำมันก็หมด มันจอดตอนสตาร์ทมันเอียง นี่เสร็จแล้ว พ่อแดงเอาสายพ่วงไหม สายพ่วง ไปเอาสายพ่วงเข้ามา เก็บไว้ ถึงบ้านแล้วครับบ้าน โอ้โหเหมาะมากเลย เหมาะจะเปิดร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมากเลยบ้านอ่ะ อยู่ตรงแยกพอดีเลย เหมือนบ้านผมมาแหละ เนี่ย นี่ มาถึงนี่ก็แยกเลย ภูเขา เดี๋ยว ลูกค้าจะพาไปเที่ยวครับ คิงโรมัน คาสิโนคิงโรมัน ไปบังเก้ายัดไปบังเก้า นี่น้องเจม ใส่น้องเมียกัน ไง ไปยัดไปบังเก้า เอาละ ครับผม มันปิดแอมปิดได้เด้อ โอเค ปิดสองอันเลย โอเค เรียบร้อย เราก็จะนอนพักที่นี่หนึ่งคืนใครที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็ มาเจอกันได้ครับ สติกเกอร์ก็เอามาเยอะอยู่นะประมาณ20กว่าแผ่น เขาเรียกว่าแยกอะไรสักแยกหนึ่งนี่แหละชื่อแยก เดี๋ยวผมดูก่อนชื่อแยกอะไรมันไม่มีป้ายด้วย แต่รู้ว่ามันมาจาก ทางจะไป ข้างหลังนี่จะไปท่าขี้เหล็กนี่จะไปทางเนี้ยไปด่านท่าขี้เหล็ก ทางนี้จะไปด่านเชียงแสน นอนอยู่แถวนี้แหละครับ มาขอสติกเกอร์ได้คือมาขอได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรถข้างหลังที่แกเอามาจากที่อีสานครับ นี่ครับ โอ้ซื้อที่ได้ถูกมากเลย นี่ไง โอ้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  ใจ มันออกลูกไหมไหม ออกลูกยังเล็กๆอยู่เลยข้างใน ตัวนี้เป็นตัวแม่นี่
ตัวนี้คือตัวแม่
ตัวไหน น้ำตาลน่ะ
นี่ตัวแม่ตัวพ่อมันอยู่ในเฮียมันให้
เจ้แม่ทั้งสองตัวเจ้
ขนสัน
อีนิดหน่อยนึงกัดเขาอยู่ติดเลย
เอาคือตาซังแถว
แล้วปอมบอกก็ยังอ่ะเพื่อน
เธอพอมันตัว
พันยังอ่ะ
สั่นปอม
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ชีวาว่า
ครับ
ตัวนี้ซีบาว่า
พี่ว่า
ชีวาว่าขนยาว
ไอตัวดำไม่รู้มันพันอะไร
<laughs> จะสั่งเดี๋ยวเนี่ยตัวดำๆนะเนี่ย
ตัวนี้มากัดนี่ตัวดำตาซัง
ว่ากัดก็ลองเปิดเขาไปเบิ่ง นี่แกเอามาเมื่อคืน เมื่อวานก่อนเรา ก็เอามา PC 60แล้วก็รถ6ล้อ ที่จริงถ้าแกจะยกรถโฟล์คลิฟต์ขึ้นมาก็ได้เพราะว่าแกเอารถอันนี้มา เหลือรถ เหลือรถโฟล์คลิฟต์ครับที่บ้าน แกไม่บอกผมก่อนถ้าแกบอกผมก่อนผมจะบอกว่าให้เอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นบนหลังรถเนี่ยเอาขึ้นบนหลังรถคันเนี้ยเอ้ยมันมีที่ว่างไหมเนี่ย โอ้มันไม่มีที่ว่างด้วยนี่ไหม อันนี้ก็แน่นเหมือนกัน โอ้ นี่ XCMG แกไปหาซื้อมา เท่าไหร่ไม่รู้ รถประมูลมั้งใช่ไหม ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างต้องมีเครื่องมือครบนะครับ คันนี้เอามาแปลงเป็นรถดัมได้ครับเนี่ยยางเก้า ทำเป็นรถส่งของได้แต่มันจะสูงไปนิดนึง เดี๋ยวแกจะพา ลูกค้านะครับจะพาเราไปเที่ยวที่ คาสิโนคิงโรมัน นะครับโอ้บุงกีใหญ่ดี อยู่ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ 20-30 โลครับ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยสภาพเครื่องอะไรดีหมดนะเนี่ยรถหลวง โอ้โหบรรยากาศดูดิ มาจอดแวะกินข้าวแกงก่อนจะถึงแม่สาย มาดูร้านข้าวแกงครับบรรยากาศหลักร้อยล้านเลยนะบรรยากาศ หาที่ไหนยากมากเลยร้านข้าวแกงที่มีบรรยากาศขนาดนี้ นี่ ฝั่ง ทางด้านโน้นอ่ะ น่าจะเป็นฝั่งข้ามเขาไปน่าจะเป็นพม่าหรือว่าภูเขาลูกนี้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตอนนี้เราวิ่งเลียบ กับเขตชายแดนนะครับเนี่ยนะ โอ้โหดูดิ ทำนาได้ด้วยแล้วก็มีบรรยากาศดูสิ ทำนาปังเลยนะ ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ นี่ครับร้านข้าวแกง จะสุดยอดไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆครับ เมื่อคืนก็นอนอยู่ในอำเภอแม่จัน นอน ตอนเช้ามาเจอ ทัวร์สว จอดรถบัสอยู่หน้าห้องเลย มาถ่ายรูปหน้าห้องแล้วมาเคาะจะเข้าห้องน้ำอีกโอ้โห อัศจรรย์เลย7 โมงเช้าเนาะเรามาถึงก็ตี 1คนแก่นี่พอมาเป็นกลุ่มนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะพูดตรงๆพอมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนแก่แทนที่จะเกรงใจคนอื่น <laughs> ใครเคยโดนบ้าง Isuzu FYH 360 12 ล้อ สวยๆเลย คันนี้ บรรเลงความงามโดย ปรมาจารย์ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ ช่างยุทธหนองโพ สำนักเดียวกันกับ สอแสบดาครับ เจ้าการกล้วยครับ เจ้าการกล้วยก็จบจากสำนัก ช่างยุทธหนองโพเหมือนกันมาเจอกันที่ปตท.งาว อำเภองาวนะ ทางไปเชียงรายครับวิ่งมาด้วยกันตั้งแต่ น่าจะน้ำหนาวแล้วมั้งตั้งแต่ไม่ใช่พิษโลกไล่กันมาตั้งแต่พิษโลก พี่แกก็ไม่ได้ขับเร็วนะแต่ผมแวะบ่อยก็เลยมาเจอกันที่นี่ ดันรอครับ หล่อมาก รถแท้ทำยังไงก็สวยครับ เห็นเพิ่งปล่อยออกมาใช้งานยังไม่นานนะคันนี้นะ พี่แกก็อยู่บนรถขออนุญาตด้วยนะครับ เราก็นี่ครับ เอารถตักมาส่งที่แม่สายครับกะว่าคืนนี้จะนอนที่เชียงราย มาตั้งแต่6 โมงเช้า ทีนี้อุบัติเหตุตรงที่ขึ้นน้ำหนาวแล้วทีนี้เบรก ติดคู่หน้า ควันขโมงโฉงเฉง ก็เลยไปแวะ เขาเรียกว่าแวะ คายเบรกที่ทางลงอำเภอวังทอง ตรงข้ามปั๊มพีทีอำเภอวังทอง คายเบรก4 ล้อ โอ้โห เอาให้ทายว่าเท่าไหร่คายเบรก4 ล้อคายเบรกแค่4 ล้อนะ คายเฉพาะ ก็คือเขาก็ขึ้นแม่แรงทั้ง4 ล้อนั่นแหละก็ทั้ง4เพา4 ล้อนั่นแหละ ให้ทายว่าเท่าไหร่ แต่ว้าวอยู่นะว้าวเลยอ่ะ เจอกันครับที่อำเภอแม่สายพรุ่งนี้คืนนี้ขอนอนที่เชียงรายครับต้องดูก่อนว่าที่พักตรงไหน ก็รถใหญ่เข้าได้ก็นอนตรงนั้นครับ มากับเจแอมกับ แม่ยายกับ น้องชาย แล้วก็ลูกสาวครับ มากัน5 คน อากาศเย็นดีนะ อากาศเย็นดี พอข้ามเขาตรง สามแยก ล้องกวาง ขึ้นเขามาข้ามมาจนถึงอำเภองาวเนี่ย อากาศคนละอย่างเลยเป็นมีหมอกมี อากาศเย็นขึ้นมาทันทีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ